ถ้าเมียอยู่นะผมจะให้เมียผมทำให้กิน คือผมทำกับข้าวเป็นผมเคยเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่แต่ผมขี้เกียจผมเบื่อรสมือตัวเอง เพื่อนๆเป็นเหมือนผมกันไหม แบบเบื่อ เบื่อรสมือตัวเองเงี้ย ผมกินกับข้าวอ่ะผม ลิ้นผมจะกลางๆแต่ผมเป็นคนกินเค็มผมจะรู้เลยว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะเค็มไปอะไรเงี้ยผมจะรู้อยู่ เมียผมก็จะชอบให้ผมชิม แล้วผมก็จะไม่ค่อยกล้าติเมียผมจะแบบอะไรก็ได้อร่อยดีแต่พอกินเสร็จผมจะบอกอ่อนเค็มนิดนึงนะ <laughs> อ่อนหวานนิดนึงนะอะไรเงี้ย เมียผมก็จะบอกว่าไม่บอก ไอเราก็ไม่กล้า <laughs> เราก็ไม่กล้าพูดนะกลัวเขาจะเคืองนะเดี๋ยวเขาไม่ทำให้เรากินอีกนะ ทำกับข้าวกินเองนะครับวันนี้ ผมนี่ชอบกินจริงๆนะไอ้มักกะโรนีเนี่ย ต้มแล้วนะครับเขาไม่ได้เรียกว่ามักกะโรนีนะอันนี้เขาเรียกเส้นฟูซิลี่นะ ฟูซิลี่หรือเปล่าออกไม่รู้ออกเสียงถูกไม่ถูกนะ ยังไงใครรู้บอกด้วยเอาเป็นว่ามักกะโรนีเส้นเกี๊ยวแล้วกัน คล้ายๆกัน ต้มประมาณ เก้านาทีผมตั้งนาฬิกาไปละตอนนี้มัน เจ็ดแปด นาทีละ ผมว่าสักแปดนาทีกำลังดีเพราะเดี๋ยวมันต้องลงไปผัดอีกนะเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ หมูสับ นี่ เมียก็บ่นนะ จะเก็บไว้ทำไมนักหนาถ้วยเนี่ย เนี่ยพอถึงเวลาที่มันต้องใช้นะเป็นไง นะ เพียบไปหมดอะไว้ใส่เครื่องนะไม่เปลือง เส้นมันได้แล้ว นะ จริงๆแล้วอ่ะ มันควรจะ ต้องน้ำเย็น น้ำเย็นใส่น้ำแข็งอะนะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำนะครับเราขี้เกียจ แค่นี้ก็พอแล้วผมว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบน้ำเย็นอะไรหรอกเดี๋ยวก็ผัดแล้วเดี๋ยวยังไม่ทันมันยังไม่ทันอืดหรอกหมดก่อน มา น้ำมันไม่ต้องเยอะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอา หอมเด็ดหอมใหญ่ไปผัดนะครับ คือถ้าทำทำกับข้าวอยู่แล้วลูกค้าเข้านี่ก็อย่างเซ็งอะนะ ต้องหยุดเลย ผมไม่ค่อยเน้นเส้นหรอกผมเน้นเป็นพวกเครื่องผมชอบกิน ผมว่าหมูสับเนี่ย work ที่สุดแล้วไอ้ผัดมักกะโรนีเนี่ย กระทะผมไม่ได้ล้างนะเมื่อกี้ต้มน้ำเสร็จผมก็ผัดเลยนะขึ้นขึ้นคราบที่ขอบเลย ยีก่อนยีให้หมูมันแตกเยอะๆก่อน นะ มะเขือเทศครับชึบ มะเขือเทศสุกง่าย นะ แล้วผมก็จะชอบแบบแบงเงี้ย ไฟไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวไหม้ นะ เงี้ยแล้วผมก็จะเอาไข่ใส่ไป ชึบ นะ อ่าเร่งไฟนิดนึง ไข่สีเริ่มออกแล้ว ถ้าเมียอยู่นะผมจะให้เมียผมทำให้กิน คือผมทำกับข้าวเป็นผมเคยเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่แต่ผมขี้เกียจผมเบื่อรสมือตัวเอง คือเวลาไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ย ผมก็จะบอกเมียผมว่า ให้เมียสั่งเลย เพราะถ้าผมสั่งมันก็จะเหมือนเดิมอะไรเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นไหม เพื่อนๆเป็นเหมือนผมกันไหม แบบเบื่อ เบื่อรสมือตัวเองเงี้ย อ่านี่เราคลุกเคล้ากันให้เข้ากัน ฮึบ ผมกินกับข้าวอ่ะผม ลิ้นผมจะกลางๆแต่ผมเป็นคนกินเค็มผมจะรู้เลยว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะเค็มไปอะไรเงี้ยผมจะรู้อยู่ เมียผมก็จะชอบให้ผมชิม แล้วผมก็จะไม่ค่อยกล้าติเมียผมจะแบบอะไรก็ได้อร่อยดีแต่พอกินเสร็จผมจะบอกอ่อนเค็มนิดนึงนะ <laughs> อ่อนหวานนิดนึงนะอะไรเงี้ย เมียผมก็จะบอกว่าไม่บอก ไอเราก็ไม่กล้า <laughs> เราก็ไม่กล้าพูดนะกลัวเขาจะเคืองนะเดี๋ยวเขาไม่ทำให้เรากินอีกนะ โอเครีไฟครับ เกลือผมเมียผมใส่เกลือแต่ผมใส่นี่ ผมใส่คนอ สูตรผมผมใส่คนอผมขี้เกียจปรุงเยอะ อืมคนอก็ไม่ค่อยได้ใช้เป็นก้อนหมดเลยเนี่ย คลุกครับคลุก ไอ้คนอเป็นก้อนเนี่ยไม่ดีนะ ถ้ามันไม่แตกนะเคี้ยวไปนี่แบบ เร่งไฟนิด เชื่อไหมผมกินได้ทุกวันอ่ะผมไม่เบื่อไอ้เนี่ยผมชอบ ไม่ต้องไปปรุงมันเยอะหรอก พวกผักพวกอะไรมันมีรสอยู่แล้วไง เกลืออีกหน่อยหนึ่ง นะ แล้วก็ สุดท้ายผมก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง อันนี้น้ำตาลนะ โอเค ปึ๊บ สุดท้าย ซอสมะเขือเทศ ไม่ต้องเยอะหรอก ให้มันติดสีเฉยๆแล้วมาใส่ข้างนอกเอาเพราะว่า ใส่ข้างนอกมันจะแน่นกว่ามันจะได้เยอะกว่า แต่ว่ามันจะติดไอ้นี่มากกว่าติดมักกะโรนีมากกว่าใส่นิดๆให้มันเปลี่ยนสี นะเชื่อไหมผมกินคนเดียวหมดเนี่ย อ่ะแล้วก็ ต้นหอม นี่เสียดายของ ฮึบ นะให้มันมีสีเขียวหน่อย ฮึบ ขอเร่งไฟนิดนึงครับ จะลงละ เรียบร้อยครับมักกะโรนี ประมาณนี้ครับมักกะโรนีฝีมือผม ไม่ค่อยเค็มไม่ค่อยหวานหรอกกลางๆเดี๋ยวเราไปใส่ ซอสมะเขือเทศเอา เรียบร้อยครับมักกะโรนีเรา เราก็จะไปตั้งกินตรงโต๊ะทำงานเนี่ยแหละ มันได้อีกจานหนึ่งนะมันได้ขนาดนี้สองจานแต่ว่า ตักมาเพื่อความสวยงามนะครับแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวอีกจานหนึ่งเราก็ไปเบิ้ลเอา นะ นี่โต๊ะทำงานเรา กินข้าวเย็นกันครับ ประมาณนี้ สำหรับใคร เข้ามารับชมนะครับ ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยนะ ผมมีช่องชื่อ Nut Racing นะครับ นี่โลโก้อยู่ด้านหลังนี่ เป็นช่องหลักที่เราทำงานนะ อันนี้เราแบบอยากจะทำอะไรเรื่อยเปื่อยอ่ะแล้วก็เอามาลงอ่ะนะประมาณนี้ ฝากติดตามด้วย สองช่องทางเลย Nut Racing แล้วก็ตามมาพี่พาไปฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ